สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับผมตั้มกันแดดนะครับผมวันนี้เราจะมาทำ quest เหรียญ Splendide กันนะครับผม quest นี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะเพราะที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยมันน่ามา เป็นของ IRO นะครับผมแต่ผมว่าเซิร์ฟเรามันก็จะทำได้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อน เควส daily นะครับผมก็สามารถทำได้ทุกวันนะครับผม เลเวล base level ก็คือ70ขึ้นไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู NPC ดีกว่านะ ว่ามันจะรับ quest ได้ไหมโอเค quest อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมพอเราออกมาใช่ไหมเราก็วิ่งมาซ้ายมือ ตรงไหนนะ นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ โอ๊ยกระตุก โอเค เราต้องคุยกับคนนี้ครับผม เพชรวิดเดอร์นะครับผม การสืบหาจากสัตว์นะครับผม เดี๋ยวลองกดคุยดูก่อนเนาะ น่าจะเป็นข้อ2นะถ้างั้น นี่ครับผมเป้าหมายก็คือ dragon ไข่มังกรนะครับผม อยู่ในถ้ำที่จะพบ เป็นไข่ของดาโก้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมตัดไปที่เราอยู่ในดันเลยเนี่ยครับโอเคครับผมเข้ามาในดันแล้วนะครับผมก็หลบ monster นิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า ไข่ที่มันให้หาเนี่ย มันเป็นไข่ที่เราไว้คุยให้เราคุยหรือว่าให้เราไปตีกันแน่นะครับเดี๋ยวผมลองไปดู ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ คุยมากกว่านะเพราะว่าในแบบนี้มันจะมีไข่ให้เราคุยอยู่นะครับผม นี่อย่างเงี้ยน่าจะใช่นี่ไงครับผม นี่เลย นี่ครับให้หาอย่างเงี้ยครับผม10 ฟองครับผมที่ quest เขาให้กำหนดมาให้เราหานะครับ เดี๋ยวเรานี่เจอร้านหนึ่งอัน นี่หนึ่งอันครับผมดูใน minimap นะครับ เพื่อนๆต้องหยุดดู minimap ครับว่าผม เจอตรงไหนนะครับผมเพราะผม teleport บางทีก็ไม่ทันได้มองเหมือนกัน อ้าวมีซ่อนอยู่นี่ด้วยโอ้โหเพิ่งจะเห็น <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะผมว่าจะวิ่งพอดีเลย โอ้นี่ทำไมชั้น2อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยสิ ผมจะได้นี่ไง อ๋อชั้นนี้ก็มีครับชั้น2เดี๋ยวลองเดินเดินดูหน่อยเผื่อไม่มี อันนี้ต้องเป็น quest แน่เลย แต่ผมไม่เคยทำนะต้องไปหาข้อมูลก่อนครับว่ามันเป็นยังไง โอเคมันมีทางเข้านี้ครับอันนึง ในชั้นนี้ อุ้ยนี่ตรงนี้มีอันนึง เอ้าแข็งโป๊ก โอเคเอาทีเดียวก็ตายนี่หว่า โอเคหนึ่งอันนะครับข้างในหนึ่งอันแล้วก็ข้างนอกหนึ่งอันนะครับ โอ้ยเกาะอะไรเนี่ยเอ้า ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ของดี คุณค่าที่คุณคู่ควร <laughs> โอเคจัดไปเราหาไข่นะครับผมแต่หาไม่เจอเลยครับอ๋อนี่ก็เจอแล้ว ตรงนี้หนึ่งอันนะครับผมจำชื่อไว้นะครับเอ้ยจำจุดไว้นะครับผม นี่ฟองหนึ่ง8 ฟองนะครับจำจุดไว้ตรงนี้ โอ้ตรงนี้เกิดแล้วโอ้โหแจ่มเลยครับเข้าไปข้างใน โอเคเกิดแล้วครับผม ก็10 อันแล้วครับผมถ้าเกิดเรา แบบว่านี่ก็ ถ้าเกิดเราหาแล้วไม่เจอนะครับผมก็ลองกลับมาที่อันเก่าครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับผมว่าน่าจะ5 นาทีได้มั้งกว่าจะเกิดแต่ละฟอง คือการคาดเดานะเพราะว่าผมก็เองก็ไม่ได้จับเวลาเหมือนกันว่าไข่ฟองนึงเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บไปแล้วเนี่ย เวลาในการเกิดจะ เท่าไหร่นะครับผม ลองคุยดูครับ โอ้ ได้ EP ได้เลเวลด้วยนะครับผม ได้ base job อยู่ที่48 48 48,000นะครับผมแล้วก็ job ก็ 48,000 เท่ากันเลยที่ผมไม่ได้กดคูณเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ได้คูณด้วยครับผม ก็จะได้เหรียญ มา2อย่างเลย กับตัวนี้เหรียญ Splendid นะครับผมแล้วก็เหรียญ นี่ครับผม มาดุกชิปแต่ผมไม่รู้นะเหรียญนี้ไว้ทำอะไรเหมือนกันนะโอเคนี่จบไป quest แรกเดี๋ยวดูด้วยว่า ใช่ครับผม นี่เลย ทำพิธีได้ตอน วันที่4นะครับผม วันที่4วันนี้วันที่อะไหรเอ่ย วันนี้วันที่3นะครับผมก็ทำได้ทีก็วันที่4ก็คือพรุ่งนี้ เวลาตามนี้เลยครับผมโอเคเป็น quest รายวัน quest daily นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูอีกสัก quest ที่ผมดูมามันมีทั้งหมด ก่อนหน้านี้คือที่เราทำไปก็คือ quest 2เผ่าใช่ไหมครับที่ได้15 10 เอ้ย25เหรียญ25เหรียญ อันนั้นคือทำเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลย ไม่ใช่ quest รายวัน ส่วนอันนี้เป็น quest รายวันนะครับผม แล้วเรามาดูอีก quest หนึ่ง quest นี้ผมก็ งงเช่นกันครับเพราะว่า ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับผมก็ทำสดๆไปด้วยเลยแล้วก็ทำด้วยแล้วก็อัดไปด้วยแล้วก็ อันนี้ก็ต้องโดนไปครับผมโอเคให้เราไปคุย กับใครเนี่ยดูสิ พิกัดนะครับผม โอเคเราต้องใส่แหวนภาษาด้วยนะครับ นี่ครับผมโอเคเจอ MC แล้วครับผม ใน quest ที่2นะครับผม quest นี้ที่ผมดูจะได้3เหรียญนะครับผมแล้วก็เป็น quest รายวัน เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะดูว่ามันได้รายวันจริงหรือเปล่านะครับผมโอเค ให้คุยกับคนนี้นะผม อ้าว ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอ้โหแล้วผมจะรู้เรื่องไหมนะ quest <laughs> ทีมงานแปลภาษาหรือยังครับเนี่ย นะ ทีมงานแปลภาษาหรือยังเนี่ย เดี๋ยว อ๋อนี่เจอแล้วโอ้โหพระเจ้า เราจะหาเจอ โอเคนี่ครับคุยกับคนนี้ครับ อ๋อนี่ไง อ๋อเหมือนให้เรามาเก็บดอกไม้นะผมว่า อ้าว ดอกเมื่อกี้ก็หายไปแล้วไปดอกไม้มาแทน เสร็จแล้วนะครับผม ก็คือพอเราให้ของมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องรอเขาสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคนั่นน้ำยามา5อันนะครับผม เขาบอกว่าให้เราไปตามจุดต่างๆนะครับผม ก็ทั้งหมด5จุดเนาะ โอเคจุดแรกนะครับผมตรงนี้ น่าจะนี้แหละถ้างั้นเอาไม่ใช่ นี่หรือเปล่า ใช้น้ำหอม จะเป็นทหารนะเนี่ยมันอยู่ใต้ซุ้มไฟอย่างนี้ครับผม โอเคเพราะเมื่อกี้ผมเดินผ่านนะเมื่อกี้ผมเลยจำได้ นี่หรือเปล่า ใช้น้ำหอม นี่คนนี้น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวลองกลับไปส่งดูนะครับผมคุยครับผม ได้มา3เหรียญเลยนะครับผม quest นี้ก็เป็น เป็น quest daily ด้วยครับผม มี skill cooldown อยู่ที่ โอ้ไม่กี่ชั่วโมงเองอ่ะ เฮ้ยข้างในนี้ด้วยป่ะเนี่ย คนนี้แหละทางนั้นอ่ะ อ๋อ คนนี้นะครับผม NPC คนนี้นะครับแหมผมก็เดินหาตั้งนาน NPC ตัวนี้ให้เราไปหาของครับผม แล้วก็15อัน อันนี้ของคุณนะ อ๋อนี่ไงเอ้า ไม่ใช่นี่เดี๋ยวก่อนอันนี้อ๋อใช่ นี่อันนี้15อันนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ผมก็ คุ้นๆเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปล่าดูก่อนนะว่า15อันเนี่ยอย่างละ15อันเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการล่านะครับผม โอเคเรามาถึงถ้ำแล้วนะผมเดี๋ยวยังไงผมจะ speed ไปเลยนะในการหาเนี่ยผมจะหรือจะตัดดีเดี๋ยวผมลองคิดดูอีกทีนึงนะ โอเคลองหาดูครับเรามาถึงกันแล้วนะผมเรามาส่ง quest กันเลยดีกว่านะครับ ของที่ผมหามานะครับผมต้องใช้นี่15อันนะครับผมแล้วก็ อันนี้15อันนะครับผม monster มัน water bomb โหดมากเลยครับ <laughs> ผมลงไปดิ้นนะรอบนึงนะครับผมลงไป 5% นะครับผมวิ่งไม่ทัน ก็โดนดอกละพันนะผมแต่ว่าหลายดอกมากไม่รู้ว่ากี่ดอกกันแน่แต่ว่าลงไปนอนนะครับผมเลือดผมตอนนั้นประมาณครึ่งหลอดครับ ตายยังเขียดเลยนะครับผมใส่เสื้อน้ำมาก็ดีครับหรือว่าซื้อเกาะน้ำมาก็ดีเหมือนกันนะครับผม โอเคเราไปส่งกันเลยดีกว่า ลืมบอกไปเวลาในการหาผมหาประมาณ เกือบชั่วโมงครับผม กดคูณ drop ไปครึ่งชั่วโมงนะครับผม คูณ drop ผมหมดแล้วผมได้ไอ้นี่มา14 อันนะผมส่วนอีกอันนึงหานานมากผมว่าน่าจะอีกประมาณสัก20หรือเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ยรวมๆแล้วก็ชั่วโมงได้ครับผม สำหรับ quest นี้ส่วนเพื่อนๆความคุ้มค่านั้น ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ โอเค อ้าวเราไม่ได้ใส่แหวน เขาไม่คุยกับเรา <laughs> โอเคได้มาแล้วครับผม ได้แค่3เหรียญเองนะครับ โอ้โหไม่น่าคุ้มเลยอ่ะผมว่ามันไม่คุ้มเลยนะ สำหรับเหรียญ เนี่ยครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ไม่คุ้มเลยครับผมว่ามันไม่คุ้มเลยกับเวลาที่เราเสียไป ตั้งชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าได้เหรียญแค่3เหรียญเอง แต่ถ้าที่ผมดูในเว็บIRO นะครับสำหรับ IRO ที่ผมดูมา ใช่ครับ3เหรียญ <laughs> 3เหรียญครับผม ผมว่าความคุ้มค่ามันสำหรับ เซิร์ฟเวอร์เราครับผมมันปรับ drop อัตราการ drop น้อยมากครับผมขยะอะไรเงี้ย รวมถึงของ quest ด้วยที่มัน drop มันก็เลยทำให้เราแบบว่าใช้เวลาในการหานานมากนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราเสียเวลาไปเลยครับผม โอเคถ้าที่ผมดูมาก็มี3 quest นะครับผมหรือเพื่อนๆมี quest ไหนอีกก็ลองแนะนำกันมาได้ครับผมลองคอมเมนต์บอกได้เลยเดี๋ยวผมจะ ลองหาข้อมูลดูอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม ไปละบาย